มีคนถามว่าทำห้าเกมสุดผิดหวังไปแล้ว แล้วจะทำห้าเกมที่ชอบบ้างหรือเปล่า ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดมีไม่ชอบก็ต้องมีชอบเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาไปดูเช่นเคยว่า ห้า เกมที่ผมรู้สึกว่าในปีนี้ผมชอบมากจะมีเกมอะไรบ้าง รวมไปถึงเหตุผลอีกด้วยว่าเพราะอะไรถึงชอบ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งคลิปนี้และก็คลิปก่อนหน้า ทั้งสองคลิปจะเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลย คุณจะไม่เห็นด้วยก็ไม่ผิด คิดเห็นไม่ตรงกันก็มาดีเบตกันได้ผมยินดีแต่ถ้าเกิดจะมาบอกว่าอีผมกากผมมั่วรสนิยมห่วย อันนี้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่ารักเลยนะ อยากให้มาแลกเปลี่ยนความเห็นในเชิงสร้างสรรค์มากกว่า เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข ก็ขอให้เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็เช่นเคย ใครที่ยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดเบาๆที่ปุ่มสีแดงด้านล่างคนละหนึ่งที และวิดีโอตัวนี้ก็ยังสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop เช่นเคย ทางร้านเขาขายคอมพิวเตอร์เซ็ตเครื่องแรงราคาไม่แพง แถมจัดโปรอยู่ทุกเดือน ใครอยากจะได้คอมพิวเตอร์ดีๆสักเครื่องก็สามารถไปติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับเอาล่ะก็ขายของกับเกริ่นอะไรกันไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า ห้า เกมที่ผมประทับใจในปี สองพันยี่สิบสอง จะมีเกมอะไรบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เกมแรก Stray เกมน้องเหมียวที่ผมใช้รูปน้องเป็นปกคลิป หลายๆคนอาจจะโหวตให้เกมนี้เป็นเกมที่ชอบที่สุดเพราะว่าน้องแมวมันน่ารัก แต่สำหรับผมผมไม่ได้คลั่งไคล้น้องแมวอะไรขนาดนั้น คือผมเป็นคนรักสัตว์อะใช่ แต่ผมไม่ได้ชอบแมวที่สุด ดังนั้นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเกมนี้จึงไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันมีแมว แต่มันคือผมสัมผัสได้ว่าผู้พัฒนาเขารักแมวมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัย ท่าเดิน ท่าวิ่ง หรืออะไรก็ตามที่น้องแมวทำ ผู้พัฒนาเขาสื่อออกมาให้เราเห็นเป็นอย่างดีเลยผ่านแอนิเมชัน เพราะไม่ว่าจะเปิดเล่นเกมนี้สักกี่ครั้ง ผมก็บอกได้เลยว่านี่คือเกมที่มีแมวสมจริงที่สุดแถมเรื่องอื่นนอกจากแอนิเมชันมันก็ค่อนข้างสร้างสรรค์ ทั้งฉากล่มสลายที่มีแต่หุ่น เอ ไอ หรือแม้แต่ศัตรูตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างคือทำออกมาได้ดี ระบบ gameplay ที่เน้นแก้ปริศนาในเชิงสร้างสรรค์ก็ทำได้น่ารัก ดังนั้นเกมนี้ไม่ต้องเป็นทาสน้องแมวก็เล่นได้ ผมถือว่าเป็นเกมอินดี้อีกเกมนึงเลยที่ออกแบบมาได้ดีและสร้างสรรค์ที่สุดแล้วในปีนี้ เกมที่สอง A Plague Tale Requiem สำหรับภาคต่อของการเดินทางอันลุ้นระทึกของสองพี่น้อง ยังไงผมว่ามันก็คือเกมที่เล่นแล้วต้องประทับใจ จริงๆเลยอะภาคแรกหรือว่าภาค A Plague Tale Innocence ผมเพิ่งได้เล่นในปีนี้นี่เอง ตอนที่ผมได้เล่นผมก็เออเกมนี้มันเจ๋งนะ แล้วพอมาภาคที่สองมันก็ไม่ผิดหวัง มันคือเกม Survival Horror ที่สนุกดุเดือดและให้อิสระสูงมากเวลาคุณเจออุปสรรคอะไรสักอย่าง คุณจะต้องมาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง ทำแล้วมัน work ไหม คุ้มไหม แล้วมันจะผ่านไปได้จริงๆไหม นั่นแหละคือความสุดยอดที่เกมนี้มอบให้ตลอดทั้งเกม และที่สำคัญเลยเนื้อเรื่องในภาคนี้มันก็สนุกน่าติดตามจริงๆ จากภาคแรกที่เน้นหนีตายและค้นหาความจริงมาตลอด ภาคนี้มันก็ได้นำสิ่งนั้นมาเล่นใหญ่ขยายสเกลออกไปมากกว่าเท่าตัว คือไม่ว่าจะ gameplay เนื้อเรื่องหรือแม้แต่กราฟิก ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแพ้เกม Triple A เลย ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ใน Game Pass มีอยู่ ถ้าคุณคิดว่าภาษาไม่ใช่กำแพงสำหรับคุณ ผมก็แนะนำเลยว่าให้ลองเล่นดูไม่ผิดหวังแน่นอน เกมที่สาม Trek to Yomi อ่ะสำหรับเกมนี้หลายๆคนอาจจะแปลกใจนิดหน่อยที่ผมเลือก แต่คุณเชื่อเถอะว่าเกมนี้เขาทำได้โคตรสร้างสรรค์ ตอนแรกเนื้อเรื่องมันจะเป็นแค่แบบเรื่องราวจากไฟสงคราม แต่พอสักพัก เฮ้ย มีโลกหลังความตายเฉย แล้ว gameplay คือโคตรดีเลย มันคือเกมที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง และศัตรูทำอะไรได้บ้าง จากนั้นก็มาดูว่าเราควรจะจัดการศัตรูวิธีไหนถึงจะดีที่สุด นั่นแหละครับ เราต้องทำแบบนั้นทั้งเกม ถ้าเกิดทำได้ก็ผ่าน ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็เริ่มใหม่จนกว่าจะผ่าน แล้วคุณดูงาน art ของเกมนี้นี่สิ บอกตามตรงเลยว่ามันไม่สวยหรอก ถ้าเกิดมันเป็นภาพสีนะ มันสวยกว่านี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดจะมองเป็นในแง่ศิลปะ นี่คือเกมที่นำเสนอภาพงานแบบนี้ได้ยอดเยี่ยมที่สุดเลยเกมหนึ่งสำหรับคนที่ชอบผมบอกเลยว่าคุณจะอินกับเกมนี้ แล้วมันก็ท้าทายสุดๆ ใครที่กำลังหาเกมยากท้าทายและก็มีงานภาพ art ที่สวยงาม ผมแนะนำว่าคุณต้องลองเล่นเกมนี้ดู เกมที่สี่ Sifu สำหรับเกมนี้ก็ feel คล้ายๆ Trek to Yomi เลย แต่ว่ามันเจ๋งกว่าและถึงใจกว่า เนื้อเรื่องมันจะเป็นเกมล้างแค้นสไตล์หนังจีนที่โคตรดุเดือดและก็แปลกใหม่ gameplay สไตล์ beat 'em up ที่ต้องเน้นความผิดพลาดให้น้อยที่สุด และความยากของเกมนี้คือมันโคตร hardcore เลย มันไม่ใช่เกมที่ถ้าเกิดคุณแพ้แล้วคุณก็เริ่มใหม่สามารถแก้ตัวใหม่ได้ตลอด เพราะเกมนี้จุดเด่นคือ ถ้าเกิดยิ่งตัวละครคุณแพ้ตัวละครจะยิ่งแก่ และถ้าเกิดตัวละครเรามันแก่จนอายุขัยหมด นั่นก็หมายถึงว่าเกมมันจะ over ที่แปลว่าเราต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด นี่แหละความยากที่อภิมหายาก ไม่เก่งไม่เทพเล่นยังไงก็ไม่ผ่าน แต่กลับกันถ้าเกิดฝีมือคุณถึงคุณเล่นเก่ง คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณนี่แหละเป็นหนึ่งในยุทธภพตัวจริง เป็นอีกเกมอินดี้ที่ผมไม่คิดว่าผมจะชอบมันได้ขนาดนี้ มันสามารถเอาไว้พิสูจน์ได้เลยว่าคุณเป็นเกมเมอร์สาย hardcore มากน้อยแค่ไหน และเกมสุดท้ายคงไม่ต้องบอกนะว่าเกมอะไร Elden Ring เอ้ย Elden Ring นั่นเอง <laughs> มุกเนี้ยเล่นได้อีกหลายปี ก็อย่างที่บอกไปว่า Soulsborne เนี่ยผมชอบทุกเกมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหน ซึ่งสำหรับ Elden Ring มันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นได้แม้ว่าผมจะไม่ได้ชอบเกมนี้ที่สุด มันคือเกม Souls ในรูปแบบ Open World มีความหลากหลายที่สุดและก็เป็นเกม Souls ที่ map กว้างที่สุด และที่สำคัญเลยนี่คือเกม Souls ที่โคตรคุ้ม เล่นครั้งแรกต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ตาม คุณจะต้องมีอย่างน้อย ห้าสิบ ชั่วโมงแน่ๆ หากจะสำรวจให้ทั่ว แต่ไม่ว่าจะเล่นยังไงอารมณ์มันก็คือเกม Souls อะแค่ทำได้เยอะขึ้นและก็หลากหลายกว่าเดิม จริงๆ เกมเนี้ยผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะนะ รางวัล Game of the Year ปี สองพันยี่สิบสอง เขาการันตีมาให้อยู่แล้ว ใครที่อยากจะลองเข้าสู่โลกผู้เสพความตายของ Soulsborne เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเกมไหน Elden Ring ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีและก็คุ้มที่สุดแล้วสำหรับเกมแนวนี้ในตอนนี้ จะว่าไปอยากจะว่างสักอาทิตย์จังเลยแฮะ ว่าจะหาเวลาว่างกลับไปนั่งเล่นเกมนี้สักหน่อย ก็นั่นแหละครับ ห้า เกมที่ผมยกให้เป็น ห้า เกมที่ผมชอบมากที่สุดในปีนี้ แล้วคือเรื่องตลกมันคืออะไรรู้ไหม คือทั้ง ห้า เกมเนี้ยไม่ใช่เกมที่ผมหวังเลยสักเกม คลิปที่แล้วบอกว่าคาดหวังก็เลยผิดหวัง พอคลิปนี้ไม่คาดหวังก็เลยสมหวังซะงั้น งงมาก อย่าง Elden Ring เนี่ยถามว่าผมคาดหวังไหม ผมรู้สึกเฉยๆนะตอนเห็นตัวอย่าง แต่พอได้เล่นจริงผมรู้สึกไม่ผิดหวังอะแถมมันดีกว่าที่หวังไว้เยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นบทเรียนที่สอนผมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ว่าเกมดีอาจจะไม่ใช่เกมที่ต้องมาจากเกมค่ายใหญ่ก็ได้เสมอไป เกมอินดี้อย่างพวก Trek to Yomi หรือว่า Sifu เนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลย แต่สุดท้ายมันก็อาจจะเป็นเกมที่เหมาะกับเราที่สุดก็ได้ ความจริงเกมออกใหม่ในปีนี้มันมีอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบมาก นั่นคือ Ghostwire Tokyo คือความรู้สึกที่ผมเล่นเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าผมสนุกอะอารมณ์เกมมันจะแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเบียวเรามีพลังในการจัดการวิญญาณจัดการปีศาจร้ายได้ แต่น่าเสียดายที่ผมเล่นแล้วผมไม่อยากจะกลับไปเล่นอีกเลย มันเป็นความสนุกที่สนุกในตอนนั้นอะแต่พอเปิดเล่นอีกครั้งมันรู้สึกว่าไม่น่าสนุกละนั่นแหละผมเลยไม่เอาเกมนี้มาใส่ใน list ห้า เกม ส่วนสำหรับ God of War Ragnarok หลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเกมนี้ไม่ชอบเหรอส่วนตัวนะผมชอบแต่ผมรู้สึกมันทรงๆอะไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษเท่ากับภาคที่แล้ว เนื้อเรื่องมันดีมันเล่าเรื่องได้สนุกมาก แต่ว่าในด้าน gameplay ผมว่ามันเฉยๆอ่ะ ผมก็เลยคิดว่ามันคงจะทรงๆละมั้งถือว่าชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบที่สุดจนเอามาเป็นติดอันดับอะไรขนาดนั้น และก็ถ้าเกิดคุณสังเกตไอ้ห้าเกมที่ผมบอกไปเนี่ยสามเกมหลังทุกคนอาจจะคิดใช่ไหมว่าผมน่าจะชอบเกมยาก อันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ชอบเกมยากเสมอไป ถ้าเกมมันง่ายแต่มันสนุกผมก็ชอบได้เหมือนกัน อย่าง Ghostwire Tokyo เนี่ยใช้ได้เลย แต่ว่าบังเอิญไอ้สามเกมหลังที่ผมว่าไปเนี่ยมันยากแต่ว่ามันดันสนุก คือสุดยอดครับ ห้า เกมที่ผมว่าไป ผมแนะนำเลยว่าทุกเกมที่ผมว่าไปเนี่ยมันคือเกมที่ควรค่าแก่การเล่นจริงๆ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับในปีนี้มีเกมไหนบ้างที่เพื่อนๆประทับใจเป็นพิเศษ อย่าลืมเอามาแชร์ลงกันในคอมเมนต์ให้ผมอ่านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกัน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือรสนิยมส่วนตัวล้วนๆ ใครเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ว่าเราคือผู้บริโภค เราซื้อเกมเข้ามาเล่น เราก็มีสิทธิ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์แบบมีสติได้เสมอ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันแล้วกันนะครับ ใครจะเม้นอะไรมาผมเห็นหมดนั่นแหละ พยายามจะตอบให้หมดเหมือนกัน ตอนนี้ก็อีกไม่กี่วันก็จะหมดปีแล้ว เรามีนัด Witcher ทรี Next Gen กันอยู่ใช่ไหมก่อนจะหมดปี ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ ไม่เกินสิ้นปีน่าจะทัน คลิปสั้นๆเนี่ยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว คลิปต่อไปยาวแน่นอน เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบทำคลิปสั้นเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันยุ่งเหลือเกิน ก็เลยทำคลิปสั้นเยอะหน่อย แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ